สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำต้มจืดนะคะ ต้มจืดผักกาดขาว มีเต้าหู้นะคะ แล้วก็ มีหมูเด้งที่ทำเองนะคะ เดี๋ยวจะมีวิธีการทำให้ดูใน ขั้นตอนต่อไปนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ น้ำซุปของเราเดือดแล้ว เราก็ใส่หมูเข้าไปโดยการ เราการเราเอาเมื่อเราทำเสร็จแล้ว เราปรุงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอามาใส่ถุงแบบนี้นะคะมันจะได้ง่ายไม่เลอะด้วยเนาะ แล้วเราก็บีบ เราอยากได้หมูเด้งของเราก้อนเท่าไหร่นะ เราก็บีบประมาณนั้นเลยเนี่ยนะ อ่า เรา พอน้ำเราเดือดเสร็จแล้วเนี่ย เราให้ให้เราเบาไฟลงนิดนึงอะนะคะ ให้มันค่อยๆสุกนะ อืม แล้วหมูเด้งของเราก็จะ นุ่ม อุ๊ย อันนี้มันจะติดช้อนไปนิดนึงเดียวนะคะ เป็นหมูที่เราสับเอง อาจจะ ถามว่าละเอียดมากไหมมันก็ไม่ได้ค่อยละเอียดละเอียดเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเราซื้อหมู ถ้าเราซื้อหมูมาเลย หมูหมูสับ หมูบดมาเลยเนี่ย มันก็จะมีปนมันน่ะเนาะ ถ้าเราไม่อยากกิน กินมันน่ะนะ ก็ให้เอาส่วนสะโพกนะคะ ส่วนสะโพกที่มันเป็น มันเป็นก้นมันน่ะ อ่า ส่วนบั้นท้ายมันเลยอะนะตรงนั้นน่ะ มันมันจะน้อย แล้วสีมันจะสวยเป็นสีชมพูเลยนะ อ่า สีชมพูอ่อนๆเลย ถ้าเป็นหมูสดจริงๆอะนะ ประมาณนั้นเลย เนี่ยเวลา เวลามันสุก มันเริ่มจะสุกเนี่ย มัน มันก็จะลอยขึ้นมานะคะ ทุกคนเห็นไหม อ่า เห็นไหม ทำง่ายๆ ไม่ต้อง เราไม่ต้อง คือกังวลน่ะ ว่าในหมูเด้งทำไมเขามันถึงได้แบบ แพงด้วยนะ เขาขายน่ะ อืม โลก็ร้อยกว่าบาทเลยนะ ใช่ แล้วก็ดูแล้วอ่ะเหมือนแบบ มี ไม่ใช่ส่วนหมูซะเยอะอ่ะ อืม เขาอาจจะเอา อะไรมาผสม ผสมแป้งลงไปก็ได้เนาะ เพราะน้ำยังไงต้องใส่อยู่แล้วนะ แต่เราไม่ได้ใส่อัตราส่วนที่เยอะเห็นไหม เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อือฮึ เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยติดถุงสักเท่าไหร่ เพราะว่าเวลาเราตีหมูเด้งเนี่ย หรือเราคนเนี่ย ถ้าเราคนดีๆอะนะ แล้วเครื่องปรุงมันพอดีอะนะ คือมันจะเนียนแล้วก็มันจะใสนะคะ มันจะใส ทีนี้เราก็สามารถที่จะเร่งไฟได้เลย พอหมูมันเริ่มลอยขึ้นมาหมดแล้วอะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ผักลงไปเลย เนาะ อืม ใส่ผักลงไปเลย ก็กินสัก ชามหนึ่งแค่นั้นเอง อืม นะคะ นี่อะไรเนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะใส่เต้าหู้ ให้ลูกหั่นเต้าหู้ให้ดูสิ หั่นซะ ละเอียดเลย คนสองทีก็จะเละหรือเปล่าวะเนี่ย แล้วเราปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ พอน้ำเดือดเห็นไหม น้ำซุปของเราก็จะใสนะทุกคนแล้วดูดูดู ดูหมูเด้งเราเหมือนลูกชิ้นเลยเห็นไหม เนี่ยเราทำเองอะ่ะ ปลอดภัยเนาะ เราก็จะเติมก็ได้ไหนลองชิมดูก่อนนะ เนี่ย เราจะเติมซีอิ๊วขาวนิดนึงจบแล้ว เพราะว่าความหวานน่ะมันมันอยู่ในหมูเด้งหมดแล้วไง เครื่องปรุงมันครบแล้วไง เราจะใส่แค่ซีอิ๊วขาวนะคะ อืม ให้น้ำมันเค็มกลมกล่อมอีกนิดนึงเท่านั้นแหละ เนี่ยจบแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงคะ ว้าว สุดยอด นะ เห็นไหม ฝากไว้นะคะ จ้า นี่มาดู เราจะทำหมูเด้งกันเนาะ อ่า ส่วนผสมก็ไม่ได้มีอะไร ก็คือต้องมีหมูอยู่แล้วล่ะ แต่หมูนี่สำคัญเลยนะ จะต้องเลือก เป็นหมูสะโพก สะโพกที่ส่วนที่ไม่มีมัน เป็นเนื้อออกจากขาวซีดๆนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอามาหั่น ถ้าเรา ถ้าเราจะบดเองหรือสับเองอ่ะ มันจะปลอดภัยเนาะ นี่เดี๋ยวจะไปทำต้มจืด ต้มจืดไอ เต้าหู้นะ ก็เลยเอามาแบ่งปัน อ่า การทำก็คือเราก็เอาหมูเป็นชิ้นมาเนาะ เราก็ล้างให้เรียบร้อยเนาะ แล้วเราก็เอามา มาหั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ หั่นแล้วเราก็หมัก หมักโซดา เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ เบกกิ้งโซดาค่ะ หมักเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชา น้ำก็ประมาณหนึ่งร้อยมิล หนึ่งร้อยมิลลิ มิลลิลิตร อ่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ เราก็หมักไว้ทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาที เสร็จแล้วเราก็มาสับ พอสับแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เนี่ย สับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ดูสี สีเขาจะเป็นแบบสีชมพูธรรมชาติมากๆเลยนะคะ นี่คือ คือความปลอดภัยเนาะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะว่า เวลาเราจะทำเป็นหมูเด้งที่เขาขายกันน่ะ เราเห็นแล้วเราก็ไม่กล้าที่จะซื้อมากินนะ เอาจริงๆนะ บางทีก็เป็นสีชมพู บางทีก็ออกเป็นสีส้มๆอย่างเงี้ย เราก็ไม่รู้เนาะว่าเขาใส่อะไรให้เราบ้างอะนะ แต่นี่เราทำเอง เรารับรองได้เลยว่ามันจะไม่มีส่วนไหนที่เป็นสารเคมีอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูต่อเนาะ ขอสับให้เสร็จก่อน นี่นะคะ ขั้นตอนในการปรุงหมู หมูเด้งเนี่ย ให้มันเด้งดึงเด้งดึงนะคะ มันก็จะมีส่วนผสมของน้ำนะคะ อ่า มีส่วนผสมของน้ำนะคะ แล้วก็เราจะมีน้ำตาล น้ำตาลนะคะ ก็ประมาณหนึ่งช้อน หนึ่ง หนึ่งช้อนชา อันนี้มันเป็นครึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่สองช้อนนะคะ แล้วก็จะมีผงปรุงรส รสหมูอะนะคะ ผงปรุงรสรสหมู ที่ทำไมถึงใช้ฟ้าไทยรู้ไหมว่า ส่วนผสม ส่วนผสมของหมูผงเนี่ย เขามากกว่ายี่ห้ออื่นๆ อันนี้ไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้อะไรจากเขาเลยนะ แต่ว่าเราอะเลือกที่จะแบบว่าไม่ให้มันมีผงชูรสเยอะอะเนาะ ถามว่าไม่ใส่ได้ไหม ได้ ถ้าคนมันติดน่ะ มัน มันเราไม่ได้ใส่เยอะอะ ก็ไม่เป็นไร เราก็จะใส่แค่ครึ่งช้อนชาแค่นี้นะคะ อ่า เราก็ใส่ใส่แค่ครึ่งช้อนชา เพราะว่าผงชูรสในอัตราส่วนผงชูรสเขาอะน้อย แล้วก็เนื้อหมูอะเยอะ แล้วมันก็อร่อยด้วยนะคะ ของฟ้าไทยนะคะ ใช้ฟ้าไทย เสร็จแล้วก็จะมีพริกไทยนะคะ พริกไทย พริกไทยเราก็จะใส่ไม่เยอะ เพราะว่าเราจะไม่ชูโรงนะคะ เราก็จะใส่แค่ครึ่งช้อนชานะคะ ตัวนี้พริกไทยนี้จะไปใส่กับตัวหมูเลยนะ อ่า ใส่ไว้ที่หมูเลย อ่าฮะ นะคะ แล้วก็ จะมีซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวของเด็กสมบูรณ์สูตรหนึ่งเลยนะ ต้องสูตรหนึ่งเลยนะ เพราะว่าความเค็มหรือว่าอะไรเงี้ยของเขาจะกลมกล่อมนะคะ เพราะว่าใช้ทำทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นขนมจีบ ไม่ว่าจะเป็นซาลาเปาอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ อ่า ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งของเด็กสมบูรณ์นะคะ ก็จะใช้ไม่เยอะค่ะ ใช้แค่เอาเป็นช้อนชาแบบนี้นะคะ สามช้อน ค่ะ อืม แล้วก็คนส่วนผสมนี้ก่อนนะคะ ให้มันเข้ากันก่อน เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาลงที่หมูตรงนี้นะคะ อืม แล้วก็ ถ้าหากว่าบ้านใครอ่ะมีเครื่อง มีเครื่องนวดแป้งนะ มีเครื่องตี ส่วนใหญ่ถ้าเราทำเยอะๆเนี่ย เราก็จะใช้เครื่องตีเอานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำน้อยๆอย่างเงี้ยเอาไว้กินน่ะ เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็เราก็คน เงี้ยแหละค่ะ คนเข้าไปอย่างเงี้ย อ่า นะคะ อืม เสร็จแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆจนน้ำที่เนี่ยหมดเลยนะคะ แล้วก็คนแบบนี้แหละค่ะ อ่า คนไป บี้ไป นะคะ แล้วก็บี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆบี้ไป ถามว่าบางคนเขาใช้แบบเป็นสูตรแบบน้ำเย็นหรือว่าใส่แป้งอะไรลงไป มันก็ได้เหมือนกันนะ ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรใครนะคะ แต่เราอ่ะ จะไม่ใส่นะคะ เพราะยังไงอ่ะ หมูเราก็จะนุ่มจะเด้งอยู่แล้ว อืม เพราะว่าในส่วนอ่าส่วนของ น้ำ และเครื่องปรุงเนี่ย มันก็จะเข้าซึมเข้าไปในเนื้อ แล้ว ในเนื้อของเนี่ย แล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ แล้วเรายังมีเบกกิ้งโซดาที่เราหมักหมูไว้แล้วตอนที่เราหั่น หั่นชิ้นนะคะ อ่าฮะ เนี่ย เราก็จะบี้ไปแบบเนี้ย นะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จอีกทีนะคะ นี่ค่ะ น้ำก็หมดแล้วนะ น้ำกับเครื่องปรุงเมื่อกี้เนี่ย หมดแล้วนะ ไม่มีละ เห็นไหมว่าหมูของเราอ่ะ จะเด้งดึงมากๆเลย จะเนียนมากเลย เห็นไหมคะ จะเหนียว ถ้าอาการเหนียวแบบเนี้ยนะ นี่ เห็นไหม คือ แล้วมันเป็นเงาด้วย จะสังเกตได้เลยว่ามันจะเป็นเงา เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว อ่าฮะ แล้ว